TECH TV Thailand สถานีของคนไอที
สิ่งที่นำเสนอตรงนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจเหตุผลก็คือว่ามันสามารถที่จะควบคุม remotely หมายว่าเราอยู่จุดหนึ่งใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราสั่งให้เจ้าตัวเนี้ยไปเข้าประชุมแทนเรา
ถูกต้องว่าง่ายๆนะคือเหมือนกับว่าเป็นร่างที่ไร้วิญญาณ แต่เป็นร่างของเราสมมตินะ
ใช่
แบบพี่จอนไม่อยู่ Splash Interactive เนี่ยไม่รู้ลูกน้องทำงานหรือเปล่า พี่จอนก็เอาหน้าส่องกับคอมพิวเตอร์เลย แล้วก็นี่ก็หน้าพี่จอนก็จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็เดินในบริษัทได้เลยค่ะ
ไม่ ใช่ ดูอย่างเงี้ยตัวนี้มันมีล้ออยู่ด้วย
ก็จะดูแบบ หลอนๆนิดนึง
เพราะฉะนั้นแบบว่าไอ้คำว่ากล้องวงจรปิดก็ดีที่แบบล็อกอยู่ตรงมุมนั้นมุมนี้เนี่ยลูกน้องใครๆก็ต้องรู้อยู่แล้วว่ามุมเนี่ยกล้องมันมองตรงนี้แต่ตัวเนี้ยเดินไปหาแล้วก็ไปมองหน้าได้เลยทันที
ค่ะ ค่ะ ค่ะถ้าเกิดว่าเราเถียงบอกว่าอุ้ยทำไมต้องมีแท่นด้วยในเมื่อแท็บเล็ตเนี่ยมันก็มีจออยู่แล้วถูกป่ะคะเราก็คุย
ฮะ
Skype คุยอะไรกันผ่านแท็บเล็ตได้แต่ว่าแท็บเล็ตมันเดินไม่ได้ไงคะ
ครับ
นี่ก็คือต่อขาให้มันแล้วเราก็บังคับให้ตัวหุ่นยนต์ตัวเนี้ยมันเดินไปดูอะไรก็ได้แทนเราที่อยู่ในบ้าน
ยกตัวอย่างอย่างเช่
ว่าง่ายๆเป็นแขนเป็นขาให้เรา
นว่าอีกอันหนึ่งที่เสริมซีนะฮะคือว่าความสูงของเขาเนี่ยในกรณีที่อยากจะเดินสมมติเราไม่ได้อยู่กับพ่อแม่เรา
อ่าฮะ
แล้วเราอยากจะเดินเนี่ยกับพ่อแม่เราเนี่ยเราสามารถให้หุ่นยนต์ตัวนี้เดินไปและตั้งระดับความสูงเนี่ยให้เขาเท่ากับตัวเราจริงๆ
ค่ะ
เราก็จะคุณแม่หรือคุณพ่อที่อยู่ห่างไกลถึงแม้ว่าจะฟังดูตลกนิดนึง
อ่าฮะ
แต่ว่าในที่สุดแล้วหุ่นยนต์ตัวนี้ก็สามารถตอบสนองทำให้ช่วงเวลานั้นเนี่ย เกิดเหมือนกับเขารู้สึกว่าเขาอยู่ด้วยกันผมทราบมาว่าบางคนเข้าไปเรียนแล้วไปเปิดไปดูทีวี
อ่า
เดินทางเพื่อเข้าไปดูทีวีเครื่องหนึ่ง
มีห้องสดคือครูมาสอนในห้องแล้วก็มีห้องที่เป็นแบบวิดีโออ่ะคือบางที่นี่ต้องบอกว่านั่งแบบขี่คอกันเรียนเลยอ่ะ
แน่นคนเยอะใช่ไหม
คนเยอะมากค่ะ
ในกรณีนี้เนี่ยเขากำลังยกตัวอย่างให้เราฟังว่าเป็นเหมือนว่าครูสอนณจุดหนึ่งแต่สามารถไปดูแลอีกห้องเรียนหนึ่งนอกเหนือจากว่า
ค่ะ
เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้เขาจะมี laser pointer นะครับเวลาครูหรือหุ่นยนต์ตัวนี้ทำตัวเป็นครูเนี่ยก็สามารถที่จะใช้เลเซอร์นั้นชี้ไปที่ PowerPoint presentation ที่อยู่บนกระดานได้ด้วยเพื่อให้ทำให้เด็กที่กำลังนั่งเรียนนั้นรู้สึกว่าครูกำลังปฏิสัมพันธ์กับเขา
ซีชอบตัวนี้มากกว่านิดนึงตรงที่ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับขาตั้งวิ่งได้ก็จริงแต่ว่าพอเราใส่แท็บเล็ตของเราเข้าไปสมมติว่าคุณอยากซื้อ
ใช่
iPad 3 iPad 4 ที่มันเกิดออกมาในอนาคตนะนึกออกไหมคะ เราเสียบเข้าไปหัวมันก็เป็นหัวใหม่แล้วนี่
เพราะฉะนั้นถามเลยก่อนที่จะจบไปก่อนมี2เรื่องด้วยกันหนึ่งเจ้าตัวนี้นะครับมีหูด้วย
มีหูด้วย
มีหูด้วยนะ
มันคือลำโพงไง
แต่มันคือลำโพงมันทำหน้าที่ในการที่จะออกเสียงมาซีเชื่อว่า Product แบบนี้ตัวอย่างนี้อย่างที่เขาเชื่อว่าทุกๆคนน่าจะมีตามบ้านเนี่ยน่าจะมีสักหนึ่งอันเนี่ยเป็นไปได้ไหม
ซีว่าเป็นไปได้นะ เพราะว่าความรู้สึกซีคือจอลองคิดดูนะ ถ้าต่อไปบ้านเราทุกๆบ้านจะมีหุ่นยนต์ตัวหนึ่งซีก็คิดอยู่ว่ามันจะเป็นหุ่นยนต์ประเภทไหนจะเป็นหุ่นยนต์แม่บ้านเหรอหุ่นยนต์เครื่องดูดฝุ่นเนาะ แต่สุดท้ายแล้วอะ
มันคือตัวเรา
ซี อยากจะมีหุ่นยนต์หนึ่งตัวที่อยู่ในบ้าน แล้วมันฉลาดได้เหมือนซี
ซึ่งในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันคงเป็นเราได้ไม่เต็มที่แต่เราบันทึกความเป็นเราเนี่ยใส่เข้าไปในหุ่นยนต์ได้
ถูกต้องแต่ต่อไปซีเชื่อว่ามันคงจะไม่แค่เดินไปเดินมาดูนู่นดูนี่ให้เราได้ มันคงจะมีแขนมีขาแล้วก็หยิบจับอะไรแทนเราได้
Tech TV Thailand สถานีของคนไอที